One day with แม่แม่วันนี้แม่แม่จะพาไปสวรรค์บนดิน เก็บผลไม้กินในบ้านสวนกับเจ้าป๊อปปี้ตัวป่วน นี่แหละค่ะความสุขง่ายๆของแม่แม่อยู่กับธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ เริ่มกันที่ราชินีผลไม้ ขนาดต่างชาติยังมาเมืองไทย เพื่อมากินมังคุดบ้านเรานะคะ มังคุดถ้าไม่ใช้ยาจะดกปีเว้นปี คือปีนี้ไม่ดกปีหน้าดกมาก ถ้าถามว่าดูยังไงลูกไหนหวานไม่หวาน พวกเซียนๆเขารู้กันค่ะ ส่วนแม่แม่ไม่รู้ค่ะ <laughs> แต่ถ้าจะดูจำนวนกลีบมังคุดให้ดูกลีบที่ก้นลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวแม่บีให้ดู เห็นไหมเห็นไหม เท่ากัน เนื้อขาวสวย หวานอมเปรี้ยว อร่อยมาก มีไม่สุกอยู่เยอะแยะ ไว้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แม่แม่จะพามาเก็บใหม่นะคะ ไปต่อค่ะ เราไปดูส้มโอกันดีกว่า นั่นไง พอดีเจออยู่ลูกสองลูก ใช้มือหมุนแบบนี้นะคะ ส้มโอก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายผลไม้ในรั้วบ้านที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ท่านสร้างไว้ให้เราลูกหลาน ได้มีกินมีใช้ตลอดทั้งปี ทั้งอิ่มท้อง อิ่มเอมหัวใจ ยังไงบอกไม่ถูก ความสุขง่ายๆอยู่แค่นี้เองนะคะ ที่เขาเรียกว่าสวรรค์บนดิน